นี่ถ้าคุณนะครับกำลังหาคีย์บอร์ดที่จะเล่นเกม ไม่ต้องคิดเยอะ นี่นะครับคือคีย์บอร์ดจาก Aura นั่นเองนะครับผมเป็นแบบ Gasket Structure ครับ 80 Key Mechanical Keyboard แล้วก็เป็นแบบ Cool Backlight Effect ที่สำคัญครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่ครับ ไม่ต้องส่งเคลมครับตัวนี้ครับ รับประกันเต็มๆ2 ปีมา โดยตัวนี้นะครับเป็นแบบไร้สายนะครับ aulaf75 ครับโคตรเท่นะครับผม และนี่ฟังเสียง นี่นะครับเสียงสามารถเชื่อมต่อนะครับได้ 3 ระบบนั่นเองเห็นไหมครับผมเป็นแบบเสียบ USB หรือว่าเป็นแบบบลูทูธ wireless นะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ และที่สำคัญก็เสียบสายแบบ Type C นะครับ นี่ Type C สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมผสานด้วยแผ่นซิลิโคนครับ ให้ความยืดหยุ่นนุ่มมือมากๆครับนี่ครับ โอ้โห ระบบไฟ RGB Backlight 16.8 ล้านสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับผม ไฟ 16 ล้านสี โดยตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ 4,000 แอมป์ครับ รองรับทั้ง OS นะครับ ระบบ OS Android MacBook นะครับ iPad เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับคีย์บอร์ดดีๆอย่างนี้นะครับ ก็กดที่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับผม กดเลย กดเลย กดเลย